สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข่าวใหญ่ที่แฟนหงส์ให้ความสนใจกันเยอะมาก เอ่อ Florian Wirtz ดาวรุ่งสุดฮอตจากเลเวอร์คูเซนครับ คือมีข่าวลือหนาหูเลย เรื่องย้ายทีม ข้อเสนอนี่แบบมหาศาลระดับสถิติสโมสรเลยนะ
โอ้โห ได้ยินมาเหมือนกันค่ะ เห็นว่าตัวเลขสูงมาก แล้วก็มีข่าวว่าเจ้าตัวเองก็เอ่อสนใจจะมาร่วมงานกับอาร์เนอร์สล็อตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตามข่าวว่างั้นเลย วันนี้เราเลยจะมาคุยกันลงรายละเอียดหน่อย โดยอิงจากมุมมองของเอริค ไมเยอร์อะครับ
อ๋อ เอริค ไมเยอร์ อดีตนักเตะของทั้งสองทีมเลยนี่นา ทั้งลิเวอร์พูลทั้งเลเวอร์คูเซ่น
ใช่ครับ และตอนนี้เขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญบุนเดสลีกาด้วย ข้อมูลน่าจะแน่นปึก จากบทสัมภาษณ์พิเศษใน Liverpool Echo เลย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาดูกันว่าไมเยอร์มองยังไง เวิร์ตซจะเข้ากับลิเวอร์พูลได้ไหม และพรีเมียร์ลีกนี่ไหวหรือเปล่า
ครับ มาเริ่มกันเลย คือไมเยอร์เนี่ยเขาดูมั่นใจมากนะ เขาบอกว่า Wirtz จะเข้ากับทีมได้ทันทีเลย แทบไม่ต้องปรับตัว
ทันทีเลยเหรอคะ ว้าว
ครับ เขาเปรียบเหมือนเด็กที่แบบ แค่ชอบเตะบอลอยากลงไปเล่นในสนาม ไม่คิดอะไรเยอะ แล้วก็ฟันธงเลยว่า จะเป็นเพชรเม็ดงามในพรีเมียร์ลีก
อืม ฟังดูดีมากเลยค่ะ
จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือการที่ Wirtz เอ่อเหมือนจะเลือกลิเวอร์พูลมากกว่าไบเยิร์นมิวนิก
ใช่ใช่ ประเด็นนี้ก็น่าคิดนะคะ ปกติบาเยิร์นจะดูดนักเตะเก่งๆ ในลีกไปหมด
ไมเออร์มองว่านี่คือก้าวที่ใหญ่นะครับ คือไปพิสูจน์ตัวเองในระดับโลกไม่ใช่ก้าวที่ง่ายแบบไปมิวนิก เขาเชื่อว่าหลังได้ดับเบิลแชมป์กับเลเวอร์คูเซนแล้ว มันถึงเวลาแล้วล่ะที่จะไปหาความท้าทายใหม่
ซึ่งไมเยอร์เขาก็ไม่แปลกใจเลยนะคะที่เลือกแอนฟิลด์
ๆ ครับ เขาให้เหตุผลว่ายังไงบ้างครับ
เขามองว่าเอ่อมนต์ขลังของมิวนิกอาจจะจางลงไปนิดหน่อย อาจจะเพราะว่าช่วงหลังๆ ความสำเร็จในเวทียุโรปมันน้อยลงไปนะคะ
อ๋อ เข้าใจได้ครับ
แล้วก็เรื่องเสน่ห์ของการไปเล่นต่างประเทศด้วย ลีกใหม่ วัฒนธรรมใหม่ แล้วก็เอ่อแน่นอนเรื่องค่าเหนื่อยในอังกฤษที่มักจะดึงดูดนักเตะรุ่นใหม่ๆ ได้ดีกว่า ก็เป็นปัจจัยสำคัญค่ะ
กลับมาที่เรื่องค่าตัวนิดหนึ่ง คือมันก็ยังน่าตกใจอยู่ดีนะ หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านปอนด์ หรืออาจจะไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์ตามที่เลเวอร์คูเซนอยากได้ มันมันสูงมากจริง ๆ นะครับ
สูงมากจริง ๆ ค่ะ อันนี้ต้องยอมรับ แต่ว่าถ้ามองในมุมของไมเยอร์ คือเวิร์ตซ์เป็นดาวรุ่งเบอร์ต้น ๆ ของเยอรมันเลยนะ คู่กับมูเซียล่าเลย
ครับครับ
คือยังหนุ่มแต่ฝีเท้าเนี่ย สุดยอดพิสูจน์ตัวเองมาเยอะแล้ว การลงทุนระดับนี้กับนักเตะที่แบบมีแววจะเปลี่ยนเกมได้ มันก็พอมีเหตุผลอยู่นะคะ
แต่ถึงไมเยอร์จะมองโลกในแง่ดีเรื่องการปรับตัว ผมว่าแฟนบอลก็คงมีเอ่อกังวลบ้างแหละ เรื่องความหนักความแกร่งของพรีเมียร์ลีกนะครับ มันต่างจากบุนเดสลีกาพอสมควร
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ แล้วไมเยอร์เองเขาก็ยอมรับนะว่า ตรงนี้แหละคือคำถามสำคัญเลย ว่า Wirtz จะรับมือกับจังหวะที่เร็วกว่า การเข้าปะทะที่มันหนักกว่าเดิมได้แค่ไหน
อืม
คือต้องตื่นตัวตลอดเวลาในพรีเมียร์ลีก แม้พรสวรรค์จะสูง แต่เรื่องการปรับตัวด้านร่างกายเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องดูกันยาวๆค่ะ
แล้วเรื่องตำแหน่งนะครับ ไมเยอร์มองว่าเวิร์ตซควรเล่นตรงไหนถึงจะแบบเปล่งประกายที่สุดกับลิเวอร์พูล
ตามความเห็นของไมเยอร์นะคะ ตำแหน่งที่ดีที่สุดคือเบอร์ สิบ ค่ะ เป็น playmaker ที่มีอิสระหลังกองหน้าตัวเป้า
อ๋อ ต้องมีตัวเป้าให้เล่นด้วย
ใช่ค่ะ เขาต้องการเป้าหมายในการเล่น combination จ่ายบอลไปแล้ววิ่งไปรับกลับ เหมือนตอนเล่นกับพาทริกชิกหรือโบนิเฟสที่เลเวอร์คูเซนนะคะ
ซึ่งตรงนี้ก็น่าคิดต่อว่าอาร์เน สล็อตจะปรับแท็กติกยังไง อาจจะต้องใช้หน้าคู่หรือว่าให้เวิร์ตยืนต่ำลงมาหน่อยหรือเปล่า
ก็น่าจะเป็นไปได้ค่ะ
แต่จุดเด่นที่ไมเยอร์ชมมาก ๆ เลยก็คือ พวกทักษะเฉพาะตัว การเลี้ยงบอลกินตัว การเอาชนะตัวต่อตัวนี่เก่งมาก
ค่ะค่ะ
แล้วก็การวิ่งหาช่องระหว่างลายนี่ฉลาดมาก แล้วก็ทีเด็ดเลยคือ การจ่ายบอลทะลุช่องที่เรียกว่า split pass เนี่ย รวมถึงพวกลูกฟรีคิกด้วย
และมีอีกจุดที่สำคัญมาก ๆ ที่ไมเยอร์เน้นย้ำเลยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เขาเหมาะกับลิเวอร์พูลมาก ๆ เลย ก็คือเรื่องเกมรับค่ะ
เกมรับเหรอครับ ปกติผู้เล่นแนวรุกอาจจะไม่ค่อยเน้นตรงนี้
ใช่ค่ะ แต่ภายใต้การคุมทีมของชาบีอลอนโซเนี่ยเวิร์ตแสดงให้เห็นถึง work rate ที่สูงมาก อัตราการวิ่งเยอะมากจริง ๆ บ่อยครั้งคือวิ่งเยอะสุดในสนามเลย
โหจริงเหรอครับเนี่ย
ค่ะ คุณสมบัติเรื่องความขยันนี่แหละที่ไมเยอร์มองว่าสมบูรณ์แบบสำหรับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะกับสไตล์ของสล็อตที่น่าจะเน้น pressing สูง
เข้าใจเลยครับ แบบนี้ยิ่งน่าสนใจ แต่พอกลับไปที่ประเด็นว่าเขาต้องการกองหน้าตัวเป้ามาเล่นด้วย
ใช่ค่ะ ไมเยอร์ย้ำเลยว่าเวิร์ตต้องการกองหน้าตัวเป้า
มันก็เลยทำให้คิดถึงสถานการณ์ปัจจุบันของลิเวอร์พูลเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าดาร์วิน นูนเยสอาจจะย้ายทีมจริงตามข่าวลือ แล้วใครล่ะจะมาเป็นคู่หูให้เวิร์ตซ
นั่นสิค่ะ
มันก็เลยมีข่าวเชื่อมโยงกับ Hugo Ekitike ขึ้นมาพอดีเลย
อ๋อ กองหน้าจากแฟรงก์เฟิร์ตใช่ค่ะ ไมเยอร์ก็พูดถึงคนนี้เหมือนกัน
เขาว่ายังไงบ้างครับกับเอกิติเกะ
ไมเยอร์มองว่านักเตะสไตล์นี้เอ่อมีความเร็วเทคนิคดี แล้วก็น่าจะเข้าใจแท็กติกเรื่องการหาพื้นที่ของสล็อตได้ดีนะ อาจจะเข้ามาเติมเต็มตรงนี้ได้
อืม
ทำประตูมากขึ้น
งั้นถ้าให้สรุปความคิดของไมเยอร์เกี่ยวกับดิลเวิร์ตนี่ก็คือ พรสวรรค์สูงมาก น่าจะพร้อมสำหรับความท้าทายใหม่ แต่ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเรื่องการรับมือเกมหนัก ๆ ในพรีเมียร์ลีก
ค่ะ แล้วก็เล่นดีสุดในตำแหน่งเบอร์สิบ มีความขยันที่เหมาะกับลิเวอร์พูลมาก
แต่แต่ก็ต้องการกองหน้าตัวเป้ามาเล่นด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้มันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดนะคะ
ครับว่ามาเลยครับ
คือถ้าลิเวอร์พูลทุ่มเงินมหาศาลเป็นสถิติเพื่อเวิร์ตซจริง ๆ เนี่ย การหาแล้วก็การสร้างเคมีระหว่างเขากับกองหน้าคู่หู ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีอยู่แล้ว หรืออาจจะต้องซื้อใหม่แบบเอกิติเก้เนี่ย มันจะสำคัญแล้วก็เร่งด่วนแค่ไหนคะ เพื่อให้การลงทุนครั้งนี้มันประสบความสำเร็จ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
หรือว่าจริง ๆ แล้วการได้เวิร์ตซมาคนเดียวมันอาจจะเป็นแค่ ครึ่งเดียวของสมการสู่ความสำเร็จที่ใหญ่กว่านั้นหรือเปล่าคะ